น้อง ขอบคุณน้องสาวหลายๆครับ
ให้ท่านปกปักรักษา แฟนแฟนทั่วลาขอให้สุขี ชีพเงินนายเงินเพลิดเพลินสุขสันต์เพลงปรีขอกราบไหว้ไปยังฝ่ายผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่บ่ว่าจะเป็นท่านนายกแล้วก็คณะกรรมการสุขุสุคนผู้สิเริ่มเมื่อใดในมื้อนี้ก็คือพี่น้องชาว ตำบลหนองใหญ่บ้านไกลเลี้ยงเคียงค่ะซึ่งน้องเปิ้ลเองนะคะเดินทางมาจากบ้านหนองแก่ตำบลหนองกิ๊กอำเภอบัวระบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เมืองมันแก้วใหญ่ตัวนี้เทศบาลน้ำเด้อ เดินสางออกไปตามคำที่ได้มายามและสาวบ้านหัวไทย มาคุ้มคุณควันข่าวเป็นเหตุของเก่าและของชาวผู้ไทยสาวบ้านวัฒนะยิ่งใหญ่ที่รักษาไว้ประเพณีอันดีงาม สาวนักเรียนมาแล้ว โอ้ ตาเดี๋ยวนี้จะมาด่าไงให้แต่ละบัดเนี่ย ให้เลยสาวผู้ไทยนั้นให้น้องให้น้องอดน้ำตาจำเคยเจอเสียต่างลากไป ไอ้เอ๋ยป่าขยายมาหอดแล้วป่าขยายมาหอดแล้วสั่งวังทิมดพอเสียสั่งวังทิมดพอ เสีย ได้ ได้ เพ่งเอ๋ยสาวผู้ไทยนั้นให้น้องให้น้องอดน้ำตาเลี้ยงเอาเพื่อเศร้าให้ทหารแล้วบัดชามาหอดแล้วสั่งวังทิมให้หากินสั่งวังทิมให้หา เกณฑ์ได้ เสียสั่งวังทิมดพอ เสีย ได้ ได้ เพ่งเอ๋ยสาวผู้ไทยนั้นให้น้องให้น้องอดน้ำตาเลี้ยงเอาเพื่อเศร้าให้ทหาร ผัวมือ เลยเอ๋ยบัดชามาหอดแล้วบัดชามาหอดแล้วสั่งวังทิมดพากินสั่งวังทิมดพา กินได้ ได้ รอยยิ้มทุกภาวานช้ำพี่น้องนั้นน้ำเนื้อเทพธิดา ที่งามสมโภเข็นไฟ อายที่มางามหลายสาวผู้ไทยเขาสา งามกินมีเหลือน้ำคำน้องมาให้อายอยากมาเป็นเคยผู้ไทยให้อายอยากมาเป็นเคยผู้ไทย อันผู้สาวรุ่นนี้ฟ้อน สิบอลความดันกับเบาหวานสิบถามหาสักพ่อหันรุ่นนี้เนาะ อายุดีไม่แห้งอยู่แดดไม่ฮี่น้ำกันได้แม่เด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ